สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่หลักสูตรประกาศความเป็นส่วนตัวในองค์กรภาครัฐและเอกชนนะครับ หรือตัว privacy notice ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธีทัศน์ชวิตจินดาครับ วันนี้นะครับหัวข้อที่เราจะมาเรียนกันก็คือเป็นการเจาะลึกเกี่ยวกับรายละเอียดว่าด้วยเรื่องของ privacy notice นะครับ หรือหลาย ๆ ท่านอาจจะเรียกว่าประกาศความเป็นส่วนตัว หัวข้อเรื่องนี้นะครับเป็นหัวข้อที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับในกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล รายละเอียดของวันนี้นะครับ ก่อนที่จะเป็นเนื้อหาผมอนุญาตเท้าความนะครับ แนะนำตัวเองเบื้องต้นก่อน ปัจจุบันนะครับผมเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่คณะนิติศาสตร์ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือที่นิด้าครับ โดยสถานะของปัจจุบันก็คือเป็นอาจารย์สอนนะครับ แล้วก็ทำตำแหน่งผู้บริหารด้านกฎหมาย เป็นผู้อำนวยการศูนย์กฎหมายเพื่อการพัฒนาครับ ที่ผ่านมาก็จะมีลักษณะของการเน้นไปทางกฎหมายธุรกิจนะครับ แล้วก็รับผิดชอบสอนเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลบางส่วนนะครับ ที่เกี่ยวเนื่องกับการใช้ประโยชน์จากข้อมูลในบริบทของกฎหมายการค้าระหว่างประเทศ เน้นไปเกี่ยวกับเรื่องลักษณะของกฎหมายเพื่อการพัฒนานะครับ หรือการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือเพื่อการบริหารและการพัฒนาครับ ในวันนี้หัวข้อที่ผมจะมาชวนคุยนะครับ ชวนเรียนกันก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับของ privacy notice เนื้อหาของวันนี้นะครับ ผมได้แบ่งออกเป็น 3 ส่วน ส่วนที่1นะครับ เราจะพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของภาพรวมทบทวน PDPA สั้นๆนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ควรจะรู้ก่อนที่เราจะกระโดดลงไปในเรื่องของ privacy notice นะครับ จะใช้เวลาประมาณ 20 นาที อันที่2นะครับ จะเป็นเรื่องของไฮไลท์ของวันนี้ครับ ก็คือว่าด้วยประกาศความเป็นส่วนตัวนะครับ เนื้อหาที่เราจะแบ่งในการเรียนหัวข้อนี้นะครับ จะแบ่งออกเป็น 4 เรื่องหลักๆนะครับ อันที่ 1 ก็คือเราจะมาดูกันครับว่าเหตุผลหลักๆทำไมถึงต้องมีการทำประกาศความเป็นส่วนตัวนะครับ อันนี้คือ 9 เหตุผลหลัก อันที่2นะครับจะเป็นสาระสำคัญที่ถูกนำมาสรุปนะครับ จากที่กฎหมายเขียนรายละเอียดต่างๆเอาไว้ มันคืออะไรนะครับต้องทำอย่างไร แล้วก็คำถามที่เจอบ่อยๆ เกี่ยวกับเรื่องของ privacy notice นะครับ ก็เอามาสกัดเป็น 9 เรื่องนะครับ เป็นข้อควรรู้ที่เกี่ยวกับประกาศความเป็นส่วนตัวส่วนที่3นะครับ หลังจากที่เรารู้รายละเอียดแล้วนะครับ เราก็จะไปคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของกรณีศึกษา ซึ่งวันนี้จะนำกรณีศึกษาของต่างประเทศนะครับ มาเปรียบเทียบให้เห็นภาพเกี่ยวกับเรื่องของคดีต่างๆ บวกกับวิธีการจัดทำประกาศความเป็นส่วนตัวที่ควรจะเป็นนะครับ หรือที่เป็น best practice ที่เป็นทางปฏิบัติแนะนำของต่างประเทศครับ แล้วก็มีการยกตัวอย่างของประเทศไทยประกอบ และส่วนสุดท้ายครับก็จะเป็นกรณีตัวอย่างคำถามนะครับ เพื่อไว้ทดสอบความรู้ความเข้าใจหลังจากที่เราได้เรียนครับเป็น post test ในหัวข้อถัดไปครับผมก็คือ วัตถุประสงค์ Objective Learning นะครับทุกครั้งที่เรามีการเรียนอะไรก็ตาม เราจะต้องมีการเซตเป้าหมายนะครับว่าวันนี้ด้วยเวลา 2 ชั่วโมงครึ่ง 3 ชั่วโมงเนี่ยครับเราจะเรียนสิ่งนี้เราคาดหวังว่าจะได้รับอะไรนะครับ อันที่ 1 เลยก็คือผมตั้งใจว่าเนื้อหาของวันนี้นะครับถูกออกแบบมาเพื่อช่วยให้สามารถเข้าใจความสำคัญของประกาศความเป็นส่วนตัวครับ ส่วนที่ 2 ก็คือ เมื่อเรียนแล้วนะครับจะต้องเข้าใจตัวแก่นสาระสำคัญหรือ substance หรือองค์ประกอบสำคัญนะครับของเรื่องของการจัดทำประกาศความเป็นส่วนตัวตามกฎหมาย PDPA และส่วนสุดท้ายนะครับเมื่อเรารู้รายละเอียดต่างๆแล้ว เราจะต้องสามารถนำไปวิเคราะห์เชื่อมโยงนะครับโดยเราจะเรียนจากกรณีศึกษาเพื่อสร้างการตระหนักรู้นะครับเชื่อมโยงกับเรื่องของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของประเทศไทยครับ อันนี้คือ 3 วัตถุประสงค์หลักๆ ที่คาดว่าจะได้รับหลังจากที่เราได้ฟังหัวข้อเจาะลึก Privacy Notice วันนี้ครับ